ดีแล้วไม่เป็นไรพี่ทริปแรกพาเมียซ้อนครับ
จะพาตายห่าดิ
เฮ้ยไหว้ศาล ศาลอยู่นู่น
ขอบคุณ หลุดมาแต่คิดว่าตอนแรก
ดีอะ ดีว่าลงไอ้นายลงหญ้า สตาร์ทได้เปล่า
ไม่เป็นไรครับพี่
ลงหญ้าแบบเนิบ
ได้แล้วได้แล้ว หาน็อตใส่เอา
ๆเอ้า ไอ้นี่ขาย
น็อตขดตัวล่างมันไม่มี
น้ำมันนี่เหรอ
น่าจะคาย
ไอ้นั่นมันมีฝาเปล่าวะ ไอ้ตัวแข็ง อันนี้พี่โอดูสิปะ
ไม่เป็นไรครับนี่ ครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่สวัสดี
ขอบคุณครับผมครับครับพี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้แล้วมันจะเป็นมันจะหลุดอีกไหม
โอ้โหมันจะหลุดอีกไหมไม่น่าจะหลุดแล้วเมื่อกี้มันเจอทราย
อ๋อ